Soul Blast 1ครับ soul blast ตัวเริ่มครับผม เปิด top call ปุ๊บ อุ้ยโอ้โห การ call ที่เจ็บปวดนี่คืออะไร <laughs> สวัสดีครับอยู่ช่อง Doro cardgame วันนี้ก็จะพามาดู deck profile แมกโนเลียเกรด4ครับผมที่ได้โดนแบนยุงไปแล้ว <laughs> ยุงได้จากกันไปแล้วครับผม ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าใน list นี้จะมีอะไรบ้างครับผม ถ้าไม่มียุง โอเค อ่ะ เดี๋ยวจะพาดู ride line ก่อนเลยครับผม เริ่มต้นด้วยที่ ride line เกรด0ครับผม เป็นลอตเต้ครับผม เมื่อเริ่มหลังก็จั่วหนึ่งใบปกติครับผม แล้วก็เกรด1ครับ คาริส skill เมื่อถูก ride ทับโดยสัตว์เขาพงไพรคือลาทิส ก็จะสามารถเปิดการ์ด top 1ใบ สามารถ call ได้ถ้าเกิดเป็นเกรด2หรือต่ำกว่านะ แต่ถ้าเกิดมันไม่ใช่ให้เอาเข้า soul ครับผม ก็คือถ้าเกิดเป็นเกรด3หรือว่าเป็นเจอออเดอร์อะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็จะเอาเข้า soul เลย อ่ะ แล้วต่อมาก็เป็นเกรด2ครับผม ลาทิส อ่ะ skill บอกว่าเมื่อถูก ride ทับโดยแมกโนเลีย soul blast 1แสดงการ์ดบน top กองเรา1ใบ แล้วก็ call การ์ดนั้นลงสนามถ้าเกิดเป็น unit นะ แต่ถ้าเกิดไม่ใช่ unit ให้เอาขึ้นมือครับผม ก็ไว้เปิดเจอออเดอร์หรือว่าออเดอร์นั่นแหละครับ <laughs> ก็เอาไว้เปิดเจอออเดอร์ก็สามารถเอาขึ้นมือได้ถ้าเกิดเป็นunit ก็ call ลง rear ครับผม แล้วก็เป็นแมกโนเลียเกรด3ครับผม ก็ skill ปกติครับ auto vanguard เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit โจมตี counter blast 1เลือก rear guard ของคุณ1ใบจนจบ turn unit นั้นรับความสามารถตีจากแถวหลังได้ แล้วก็เพิ่ม 5,000 ด้วย แต่ถ้าเกิดมีการ persona ใน turn นี้ เลือก rear guard ของคุณ 3 ใบแทนการเลือก 1 ใบครับผม ก็จะสามารถทำให้แถวหลังตีได้หมดเลย ถ้าเกิด persona นะ แต่ list นี้ผมไม่ได้ใส่ persona มาครับผม ก็จะเป็นการวัดเลยว่าเกรด4ขึ้นไหม ถ้าเกรด4ไม่ขึ้นก็โถมสดอะไรอย่างเงี้ยครับผม อ่ะ ต่อมาจะพามาดูตัว main deck หลักก็คือ เป็น Magnolia Elder ครับผมเกรด4มี 2 skill ครับผม auto เมื่อ unit ลงสนามช่อง vanguard เลือกการ์ดจากใน soul คุณ 1 ใบ คุณสามารถ call การ์ดลง rear guard ได้ ก็สามารถเอา soul ครับมา call เป็นบอร์ดได้ 1 ใบ เมื่อลงสนามนะ อีก skill ครับ Continue Vanguard ถ้าคุณมีการ์ดคำว่า Magnolia อยู่ในชื่อการ์ด ใน soul คุณหรือบน rear guard 1ใบหรือมากกว่า rear guard ทั้งหมดของคุณสามารถโจมตีและ intercept จากแถวหลังได้ และ unit นั้นได้รับ act บวก 5,000ครับผม นี่ ก็เป็นตัวที่ buff เพื่อนได้แล้วก็ให้เพื่อนมา intercept ได้ครับผมเอาเป็นเกรดสีที่ค่อนข้างที่จะหนาอยู่นะ ตัว <laughs> มีทั้ง sep มีทั้ง wave มีทั้งอะไรอย่างงี้โอเคครับผม ต่อมาก็จะพาไปดูที่เกรด2ครับผม นี่ เกรด2หนาปาก <laughs> ก็เริ่มที่ตัวแรกครับกูโนสล่าครับผมมี skill ที่ auto rear guard แถวหลังคือ เมื่อ unit โจมตี counter blast หนึ่งเลือก rear guard ใบอื่นของคุณ1ใบอยู่ในระดับ act เพิ่มขึ้นตาม act ของ unit นี้จนจบ turn นะผม ถ้าตัวนี้ตีออก 30,000 ก็โยนพลัง 30,000 ไปให้อีกตัวหนึ่งเลยครับผม ก็เป็นตัวที่เก่งมาก อันนี้ผมก็ใส่4นะครับผม อ่ะ แต่ก็ เดี๋ยวอธิบายแล้วกันว่าสามารถ เปลี่ยนเป็นใบไหนหน้าใบไหนเปลี่ยนบ้างอะไรอย่างนี้ อ่ะ ต่อมาเป็น กาเบครับผม มี auto ช่อง rear guard ครับ เมื่อ unit อื่นของคุณที่อยู่ในแถวแนวตั้งกับ unit นี้โจมตี call soul blast หนึ่งครับ unit นี้รับ act บวก10,000จนจบ turn เลือก rear guard ของคู่แข่งทุกใบ และในการต่อสู้ที่ unit นั้นโจมตี ใน turn นี้คู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดที่เกรดเท่ากันกับ unit ที่ถูกเลือกจากมือลงช่องการ์ดได้ ตัวนี้ก็เป็นตัวที่แบบว่าเหมือนเอาไว้ปิดตายครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดมีเกรด1 boost ก็คือห้ามเอา perfect guard มาปาช่องการ์ดเลย แต่ถ้าเกิดมีเกรด0แล้วก็เรียบร้อย <laughs> ห้ามเอา trigger มาการ์ดตัวนี้ก็เป็น ตัวปิดเกมได้เลยครับผม ถ้าเกิดอีกฝ่ายมี 5 dam เรา buff พลังตัวนี้ดีๆนะ เอาพี่หมีโยนให้พี่เสืออย่างเงี้ย ก็จะการ์ดยากมากครับผม อ่ะ ต่อมาเป็นแพนเทโลครับผม อันนี้ก็ แจ่มอยู่นะตัวนี้ผมชอบมาก auto ครับ เมื่ออยู่ในสนามช่อง rear guard call soul blast หนึ่งเลือกสัตว์เขาพงไพแพนเทโลก็คือตัวหน้าเหมือนตัวนี้แหละ จาก drop zone คุณ1ใบ call การ์ดลง rear guard ที่ไม่มี unit อยู่ อันนี้ก็จะขออธิบายนิดนึงว่าถ้าเกิดตัวเองมีใน drop zone 3ใบเงี้ยครับ แล้วบอกระว่างแล้วก็ call ตัวนี้มา soul blast หนึ่งเรียกตัวนี้มาอีกทีหนึ่งแล้วก็ skill ตัวนี้ครับเมื่อลงสนามมันมาจากได้ทุกที่เลยนะ แต่ถ้าลง rear guard ก็ขอแค่ลง rear guard soul blast หนึ่งอ่ะก็เรียกเพิ่มอีกตัวหนึ่งปุ๊บ soul blast หนึ่งเรียกอีกตัวหนึ่งอ่ะ ได้บอร์ด4ใบนะครับ <laughs> มันก็เป็นตัวเรียกเพื่อนที่ดีครับผมตัวนี้ แต่ต้อง ขอที่ช่องว่างนะ อีก skill ครับ auto rear guard เมื่อ unit โจมตี ถ้า vanguard ของคุณมีคำว่าแมกโนเลียในชื่อ อยู่ในระดับ act บวก5,000จนจบการต่อสู้นะครับผมก็เป็นทั้งตัวปูบอร์ดแล้วก็ตัวเพิ่มพลัง ให้กับตัวเองได้ขอแค่เป็นแมกโนเลียก็พอเกิดมาคู่แมกโนเลียเลยเก่งมากครับใบนี้ อ่ะ ใบถัดมาเป็นริวกะครับผม อันนี้ชอบส่วนตัวครับผม active rear guard retire unit นี้เลือก rear guard ของคุณ1ใบ อยู่ในระดับ act บวก10,000จนจบ turn นะผมก็เอาไว้ buff นี้คุ้มตรงที่ว่าเราโยน buff ให้พี่หมีปุ๊บพี่หมีได้พลัง แล้วพี่หมีเขาตีเสร็จ counter blast หนึ่งโยนพลังให้เพื่อนคนอื่นต่อ ก็จะใช้คุ้มครับ <laughs> มองว่าใช้คุ้มก็เลยใส่มา2ครับผม อ่ะไปต่อไปเป็นน้องจิ้งจอกครับผม skill continue rear guard แถวหลังอยู่ในระดับ act บวก10,000และถ้ามี rear guard 3ใบหรือต่ำกว่า rear guard ของคุณที่อยู่แนวตั้งกับ unit นี้ จะไม่ถูกความสามารถถูกเลือกจากความสามารถของการคู่แข่งได้ครับผมก็อย่างเช่น retire แถวหน้าแบบเลือกจิ้ม retire แถวหน้าปุ๊บก็ไม่โดนเลือกครับผม เพราะว่าตัวนี้ กันเวท เรียกว่าการโดนเลือกมากกว่าอ่ะเกรด2ก็จะประมาณนี้ครับผม แต่ถ้าคนอยากเล่นออเดอร์ผมขออนุญาต spoil deck นี้ผมไม่ได้ใส่ออเดอร์ที่เป็นควบแน่นมานะ ถ้าเกิดคนที่อยากใส่ควบแน่นแล้วผมก็เห็นด้วยว่า ใส่ควบแน่นไว้ก็ดี ถ้าเกิด soul เหลือนะ ก็จะเปลี่ยนพี่หมีไว้สัก3ใบก็ได้ครับผม แล้วก็เหลือเสือ3ใบงี้ก็ได้ แล้วใส่ควบแน่นไว้2ประมาณนี้ หรือใครจะใส่เสือ2แล้วก็ใส่ควบแน่น3ไปเลยก็ได้ครับผมสำหรับ คนที่อยากใส่ออเดอร์ควบแน่นนะ แต่ของผมไม่ได้ใส่ ประมาณนี้ แล้วก็ถ้าใส่ควบแน่นอะไรเงี้ย ก็จะสามารถเปลี่ยนเป็น ride line ของซอกาได้ ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยให้ครับผมเผื่อบางคนอยากจัด ride line ซอก้า มันจะได้มือคืนเนาะ มันจะได้มือมากกว่า ก็ สามารถไปเล่นสายนั้นได้ผมก็แนะนำครับ แต่ส่วนตัว ชอบแบบนี้ <laughs> เล่นแล้วมัน call board ง่ายดีครับผม แต่ก็ลุ้นดวงหน่อย ประมาณนั้นครับผม อ่ะเกรดหนึ่งใบใหม่ครับ อันวาน อันนี้ ผมชอบมาก มันเป็นตัวปิดคู่กับพี่เสือได้เลยคือ skill continue rear guard แถวหลัง ในการต่อสู้ที่ unit โจมตี ในกรณีที่คู่ต่อสู้จะทำการ call การ์ด จากมือลงช่องการ์ดหากไม่ call 2ใบพร้อมกันหรือมากกว่าจะไม่สามารถทำการ call ได้ครับผม น้องบิเวอร์นี้ก็เอาไว้ตีแบบ สมมติเขา5 damage นะครับ ก็ตีแกล้งเขาได้อย่างนี้ อย่างเช่น อันนี้ว่าเป็นพลัง13,000เนาะ แมกโนเลียเกรด4 buff ให้13,000ตีครับขอการ์ด2ลูกอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยขอการ์ด2ใบ อีกฝั่งก็จะกดดันต้องเสียมือทีละ2ใบ2ใบ เพื่อไม่ให้เขาตายนะ อันนี้คือ เดือดมากตอน5 damage <laughs> แทบกรีดร้องครับถ้าเจอที อ่ะแล้วก็ออเดอร์ครับ2ใบก็คือภูมิปัญญาแห่งสัตว์ป่าครับผม counter blast หนึ่งเพื่อเล่นการ์ดใบนี้ทิ้งการ์ดบนสุดจากกองการ์ด3ใบครับ แล้วก็เลือกการ์ดเกรดเท่ากันหรือต่ำกว่า vanguard ของคุณ ไม่เกิน1ใบ จาก drop zone นั้น แล้วก็ call ลง rear guard แต่ถ้าเกิดคุณเป็นสัตว์เขาแห่งหมวกไพแมกโนเลียก็คือตัวเกรด3ครับผมสามารถ call ได้2แทนการ call 1ใบเลย ก็เป็นการปูบอร์ดแมกโนเลียสำหรับบอร์ดแล้วผมก็เอาไว้โถมเขาให้เขาแบบว่าขึ้น4 damage หรือ5 damage ไปเลย ให้เขาการ์ดยากๆครับผม ก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับ ตัว main deck ปกติครับผมต่อมาก็เป็น trigger set ครับผม อ่ะ แมกโนเลียรอบนี้ผมก็จะใส่เป็นเน้นคีไปเลยครับ ก็ใส่คีอันนี้4ใบเลย แล้วก็คีเข้า soul ครับไว้เติม soul ก็อีก4ใบรวมเป็นคี8ครับผม ที่ใส่คี8เพราะว่า ผมจะโยนพลังให้ตัว พี่หมีหมดเลย แล้วก็วัด ได้เลยครับ ถ้าเกิดเขามี4 damage แล้วเขาไม่การ์ดขึ้นมาได้คีก็ปิดเกมได้เลยครับผม ก็จะเป็นการเน้นเล่นแบบจบไวครับผม อ่ะก็จะได้พลังไปแล้วก็โยนให้เพื่อนให้ฝูงอะไรว่าไปครับ แล้วก็ heal ครับผม4ใบ แล้วก็draw trigger ครับผม3ใบ อันนี้ก็ ใส่ไว้จั่วหาเกรด4เพิ่มเติมครับผม แต่ถ้าเกิดใครไม่ค่อยมีปัญหาเกี่ยวกับเกรด4หรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ใส่เป็น front ก็ได้ครับ มือก็จะหนาขึ้น แต่ของผมชอบหาไม่เจอก็เลยจะใส่ดอไว้ครับผม ประมาณนี้ แล้วก็ over trigger 1ใบครับผม แล้วก็ perfect guard ครับ 4 ใบเลย ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับ deck แมกโนเลียหลังจากที่ปลอดยุงแล้ว <laughs> หลังจากโดนกำจัดยุงไปที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะประมาณนี้ครับ ต่อไปก็เป็นสาธิต combo แบบรวบรัดกันเลย ไปเลยครับผม โอเคครับ ก็จะเป็นสาธิตการเล่นแบบรวบรัดครับผม อันนี้ก็เป็นฝ่ายเริ่มก่อนครับกำลังจะขึ้นเกียร์4ก็เข้า turn ครับ จั่ว1โอเค แล้วก็ ride เป็นเกียร์4ครับเอลเดอร์ก็ skill ครับเมื่อลงช่อง van ก็สามารถ call การ์ดจากใน soul ลง rear guard ได้ผมก็ call ตัวเกียร์1เลย เอ้ย ตัวเกียร์2เลย อ่ะ แล้วก็ call พี่หมีครับผม แล้วก็อ่ะ call ไปนี้เลยฟีเวอร์ <laughs> น้องน่ารัก skill เอลเดอร์ครับผมก็จะทำให้ทุกตัวที่เป็น rear guard ได้ 5,000 นะ อ่ะ แล้วก็เอา van เปิดก่อนนะผม 13,000 3 drive เท่านั้นนี่ก็จะตีค่อนข้างเบาครับ แต่ก็ได้การแจกพลังให้ rear guard เนาะ triple drive อ่ะ คีครับสมมติเขาการ์ด2ลูกอะไรอย่างนี้เราก็ ไม่อยากเสี่ยงมากเราก็โยนคีให้นี่ พลังให้พี่หมีครับผม second check เป็นเกียร์2ครับ แล้วก็ third check เป็นเกียร์4ครับผมโอ้โห ได้ลูกเดียว <laughs> อ่ะทีนี้เราก็จะ หนีตาย <laughs> เอา 15,000ครับตี van แล้วก็อันนี้ก็เป็น 13,000ครับตี van ถ้าการ์ดก็ขอ2ลูกนะ อันนี้ก็ อาจจะต้องปล่อยครับ เขาอาจจะปล่อยอะไรอย่างเงี้ย เพราะมันใช้การ์ด2ใบ อาจจะกวนนิดนึง แต่ถ้ามี 5,000 5,000 ก็ได้โยนได้ อ่ะแล้วก็พี่หมีไปเลย อันนี้ก็เป็น 25,000ครับ skill counter blast 1โยนพลังให้พี่เสือครับ 25,000อ่ะโยนให้ครั้งนี้ 25,000ปึ๊บ จบ 60,000 นะ แล้วก็อันนี้เป็น 23,000ครับตี van เลยแล้วก็ skill ครับพี่เสือ ถ้าเกิดอยู่ในแถวแนวตั้งตีก็ soul blast 1ครับ soul blast เกียร์1แล้วก็ตัวเองได้บวก 30,000ครับ แล้วก็เลือก rear guard คู่แข่งทุกใบเราก็จะสามารถ ไม่สามารถการ์ดด้วยเกรดนั้นได้ครับบนสนาม สมมติอีกฝ่ายมีเกรด0เนาะห้ามเกรด0การ์ดนี่ <laughs> โกงจัด 30,000 40,000 45,000ครับ2คิ เขาก็จะปา PG มาอะไรอย่างนี้นั่นเอง แล้วก็ผ่านเลยครับก็รับแรงกระแทกว่าจะตีมาตุ๊บไม่มี ฮิลครับพลัง van อุ้ยคีพลัง van ที่ใช้ได้อยู่ <laughs> แล้วเราจะดูเรามีอะไรเล่นครับ ก็มี แพนเทโลนะ มีแพนเทโลโอเคมีเยอะมาก <laughs> แต่ก็ดู soul ครับถ้าเกิดเราไม่มีแมกโนเลีย ใน soul หรือบนสนามเราก็จะไม่ได้ skill นะแต่ว่าเราใช้ soul blast ได้อีกหนึ่งครับ เพราะฉะนั้นแพนเทโลจะยังไม่ใช้เนาะ การ์ดไปก่อนปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ แล้วก็ intercept ตัวนี้แล้วก็ shield ครับ ดอครับ shield เพิ่ม 5,000 เราเข้า turn ครับ ก็จะเล่นประมาณนี้ไปเรื่อยๆครับ แล้วเราก็ ride ทีนึงก็ได้ปุ๊บได้บอร์ดฟรีเฮ้ย <laughs> ride หน้าตาแปลก ride นี้ได้บอร์ดฟรีปุ๊บก็เป็นเอลเดอร์มา อันนี้ก็วนเหมือนเดิมผมตีเลยแล้วก็ triple drive ปุ๊บ ปุ๊บคีให้ข้างเอ้ยคีให้พี่เสือแล้วก็พลังให้พี่หมี แล้วก็สามปุ๊บ <laughs> เดี๋ยวนะ ได้หน้าตาคุ้นๆ <laughs> โอเคแล้วก็ข้างก็ตี18,000อันนี้ก็ขอ2ใบเดอร์เขา5 dam แล้วก็จี้เขาเลยครับอ่ะนี่ <laughs> โอเคครับก็จะเอาจิ้งจอกตีครับผมก็จะบวก10,000เป็น18,000บวก5,000 23,000ครับตีเลยแล้วก็ skill พี่เสือครับในแถวแนวตั้งโจมตี soul blast 1ครับผม ตัวนี้จะรับ act บวก10,000แล้วก็ สมมติอีกฝั่งมีเกณฑ์1เกณฑ์2อยู่บนบอร์ดเนาะก็ห้ามเกณฑ์1เกณฑ์2เข้าช่องการ์ดเลยครับผม อ่ะแล้วพี่หมีตี25,000 skill ครับ counter blast 1โยนพลัง25,000ให้พี่เสือไป ก็กลายเป็น35,000นี่ ตีเลย ทีนี้พี่เสือก็จะเป็น 5,000บวก5,000อันนี้ตัดออกเป็น4 40,000 52,000 คีครับ ตี van โอ้ แรงจัด <laughs> อันนี้ถ้าเกิดเขาไม่มีการ์ดแบบพวกเกรดศูนย์อะไรอย่างนี้ก็อาจจะไปหวั่นได้เลยครับผมหรือถ้า เขาแบบ มีแค่เกรด1เกรด2ก็การ์ดไม่ได้ครับเป็นบังคับรับเท่านั้นประมาณนี้ครับผมสำหรับ combo สาธิต แบบรวบรัดครับผมต่อมาก็จะพาไปดู ทั้งเกมผมไปกันเลย โอเคครับก็จะเป็นการสาธิตของการเริ่มหลังก่อนครับจะได้ ดูว่าถ้าเกิดเราโดนถมก่อนเราจะเล่นอะไรประมาณนี้นะ3 4 5โอเค โอ้โหอันนี้อาจจะต้องเปลี่ยนสีนะครับเพื่อหาแมกโนเลียเกรดสีเนาะแล้วก็ถือภูมิปัญญาสัตว์ป่าไว้ปูบอร์ดตอนต้นเกมครับจะได้ไม่เสียมือเยอะ อ่ะ โอเคครับผมเริ่ม อ่ะเขา turn แล้วจั่วหนึ่ง อ๋อเราจะทิ้งแพนเทโลนะครับผม ride เกรดหนึ่งครับเริ่มหลังจั่วการ์ดหนึ่งใบปุ๊บโอ้โหจั่วคีตีเลยได้คีไหม <laughs> แพนเทโลอ่ะเราก็จะมีบอร์ด2ใบแล้วเนาะโอเคแล้วก็ผ่าน turn ครับฝ่ายตีมาทีนี้แมกโนเลียยังไม่รีบใช้ damage สักเท่าไหร่แล้วจะกาดไปก่อนนะผมการง่ายๆแล้วก็เข้า turn ครับจั่วหนึ่ง แล้วก็อาจจะทิ้ง draw trigger ครับผม ride เป็นเกรด2 skill เกรดหนึ่งเมื่อโดน ride ทับก็จะเปิด top call ได้ปั๊บเฮ้ยได้ของดีโอเค <laughs> เราก็จะเก็บน้องไว้ก่อนนะครับ เพราะมันต้องตีแถวหลังเนาะถึงจะกาด2ใบ อ่ะแล้วก็ตีเลย1 drive ครับผม drive check อ่ะเป็นจิ้งจอกผ่าน turn อันนี้เขาก็ขึ้นเกียร์สาวก็โถมาเลยเราก็จะต้องปล่อยก่อนเคลียร์พลัง van ช่วยเบรกเกมได้อีกหนึ่ง damage เกียร์สี่ครับผม แล้วก็กลายหนึ่งใบ ส่วนเขาโถอีกเลนนึงอ่ะให้อีก15,000โอเค เราอยู่เขาที่2 dam ครับผมแล้วก็จั่วหนึ่ง อันนี้ก็ทิ้งเป็น ทิ้งเป็น draw trigger ก็ได้ครับผม ride เป็นแมกโนเลีย skill เกียร์2ครับผม เมื่อโดน ride ทับก็ soul blast 1ครับ soul blast ตัวเริ่มครับผม เปิด top call ปุ๊บ อุ้ยโอ้โห การ call ที่เจ็บปวดนี่คืออะไร <laughs> อ่ะแล้วก็ใช้ออเดอร์ภูมิยาสัตว์ป่า counter blast 1ครับ ทิ้งจาก drop 3ใบ1 2 3 แล้วก็ชุบ2ครับผม ในที่นี้ก็อาจจะชุบ เออเราปูบอร์ดด้วยแพนเทโลได้นะ อ่ะชุบ2ตัวนี้ก่อน เอามาเป็นต้องเป็นแถวหลังตี1ตัว อ่ะ ก็เป็นอย่างนี้ก่อนแล้วกัน อ่ะ ตีแค่นี้ <laughs> แล้วก็จะ call เป็นพี่หมีอะไรครับ อ่ะ นี่ไป แต่นี้บอร์ดไม่ค่อยสวยเนาะ โอเค เราก็จะเปิดด้วยแมกโนเลียผม ตีเลย 18,000ครับ2 ได้ นี้เขา no guard สมมติ no guard มาปุ๊บเกรด4และ second check นึกว่าจะขี้เข้าเขาหน่อย <laughs> ไม่เข้าเลย แล้วก็ไม่จบการต่อสู้ครับ counter blast 1แล้วก็เลือกให้1ตัวตีได้ครับผม ครั้งนี้ผมก็จะให้ตัวนี้ตีได้นะ ตัวเองบวกหมื่นตัวเองบวก5,000ตีได้ โอเค แล้วก็ใบนี้ก็ตีครับ 18,000 เท่านั้น นี่ แล้วก็พี่เสือครับ อันนี้ใช้จิ้งจอก ถ้าเกิด turn หน้าเรา soul blast มี soul เหลือใช้นะ โอเค เราเอาอันนี้ตี ก็เป็น 23,000 ครับ skill เสือครับ soul blast 1อ่ะ ตัวเองเพิ่ม 10,000ครับผม แล้วก็อีกฝั่งห้ามการ์ดตามเกรดที่อยู่บนบอร์ดครับอย่างเช่นเขามีเกรด1กับเกรด0เขาห้ามการ์ดเกรด1เกรด0เนาะหูโกงไปไหมเนี่ยเรา <laughs> อ่ะ แล้วก็ตีเลย อันนี้เป็น 20,000แล้วผมเราจะการ์ดอยู่นะ อาจจะอยู่สัก4 dam 5 dam อะไรอย่างนี้ว่าไปแล้วจบท้ายด้วยมือ5ใบ เสี่ยงตายค่อนข้างมาก <laughs> ครับผม โอเค แล้วเขาก็โถมมาเลยครับ ตีปล่อยก่อนครับ ปล่อยครับ อุ้ยไม่มี ใบสุดท้าย คีพลังแวนนะผม โอ้โห เกือบตาย อันนี้แล้วก็กาดสุดใจครับ อันนี้แพนโลกาดเลยก็ได้ แล้วก็เอาเสือ เสพหมี เสพเอาหมด <laughs> แล้วก็อาจจะ perfect guard นะผม แล้วก็จบกันไป โอเคผม ก็ stand ครับ จั่วหนึ่งแล้วก็ ride แมกโนเลียเอลเดอร์ครับผม แล้วก็สามารถ call soul หนึ่งใบลง rear guard ได้ อันนี้ผมก็ call ทับ over เลยนะ ไม่ได้ใช้ละอ่ะแล้วก็ soul มีแค่หนึ่ง เพราะฉะนั้นแพนเทโลจะไม่พอใช้ อันนี้ใช้เสือได้นะครับอ่ะแล้วใช้เสือลงเลนไหนดี เลนนี้เลยจะได้แบบเป็นเลนสุดป่วน แล้ว call เป็นเทโร่ครับผมอ่ะตัวจิ้งจอกบวกหมื่น โอเคครับ ก็จะได้5,000ทุกแถวเลย อันนี้ก็จะเอาแมกโนเลียเปิดก่อนกันนะครับ 13,000แมกโนเลียจะไม่พลังเนาะอ่ะ triple drive ครับผม โอเค นี่เป็น drive check ครับเกรด2 second ครับคี เราให้พี่เสือมาเลยก็ได้เพราะ เกมนี้เราไม่มีพี่หมีอ่ะ แล้ว third check draw trigger พลังให้เสือครับจั่วหนึ่งเฮ้ยโอ้โห ใช้ได้นี่เรา <laughs> แล้วก็หนึ่งแปะหนึ่งแปะอะไร18,000ครับตี อันนี้ก็เป็นการแบบไล่หลอยชาวบ้านนะครับอันนี้ก็เป็น ตีบวก5,000เป็น14,000 บวก5,000เป็น19,000ครับผม แล้วก็อันนี้ตีเป็น23,000ครับ แล้วก็อ่ะมาปาร์ตี้ป่วนครับ ขอ2ใบครับมือ <laughs> 13,000ตีไป แล้วก็จังหวะที่ตัวนี้ตีครับก็ soul blast หนึ่งครับ ให้เสือเพิ่มพลัง10,000ครับผม เป็นตี45,000 45,000 2คีครับ อันนี้สรุปเขามีเกณฑ์หนึ่งมา boost ด้วยก็ห้าม PG ครับไว้ง่ายเลย <laughs> ห้ามเกณฑ์หนึ่งลงช่องกลางนะ แต่ถ้าเกิดช่วงนี้จะมี pre-order เกี่ยวกับกระจกออกมา ก็สามารถใช้ออเดอร์ได้ครับเพราะออเดอร์ไล่ปุ๊บมันจะลง drop เนาะ มันไม่ได้ลงเข้าช่องการ์ด เพราะฉะนั้นจะใช้สามารถใช้ออเดอร์มาการ์ดได้ครับผม ตรงนี้ อ่ะ อันนี้ก็ตีไปครับ2คริก็จะปิดเกมด้วยท่านี้เลยนั่นเอง ก็จะประมาณนี้ครับผมสำหรับสายแมกโนเลีย ถ้าเริ่มหลังก็พยายาม กัก dam ให้ damage ตัวเองไม่ไหลไกลจนเกินไปครับ แล้วพอเราจะเล่นเกียร์สี่เพื่อจะมาปิดเขาก็ จะได้ถมอย่างเต็มที่เนาะ จะได้เก็บมือเอาไว้แบบว่า กาวได้แต่ถ้าเกิดเขาแบบตีมา4คี5คีอะไรอย่างงี้ก็รอดยากนะ เราต้องกัก dam มากกว่านี้ <laughs> โอเคครับผม ก็จบไปแล้วสำหรับ Deck Profile แมกโนเลียเกรด4ครับผมที่ไม่มียุงนั่นเอง นี่ โอเคครับผม ก็หากใครชอบก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม ตอนนี้มีเป้าหมายใหม่อยากจะไป 1,000 Subscribe <laughs> อีกครึ่งทาง โอเคครับผม วันนี้ก็ไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย